คลิวีดีเองนะครับหัวยเกม The Batman Cat นั่นเองนะครับผมนะและนี่เป็นคลิปย้อนหลัง EP ที่ผมปรับมิยามกุ้งมุสชินั่นเองครับกับดัน Universal Studio นะครับผมนะเอ้ย Multiversal Studio ิโอดีเออนะครับผมนะซึ่งเราเนี่ยจะใช้ตี้แบบนี้นะครับเนื่องจากมิยามกุ้งมุสชิเนี่ยเป็นตัวที่น็อกแบ็กเยอะมากนะครับนะทำให้ดามเมจที่มาต้องโดนจริงๆในการน็อกแบ็กเนี่ยน้อยนะครับผมนะซึ่งเราอาศัยจุดนั้นนั่นแหละในการโกงมันแล้วก็ ชนะด่านด้วยการเนกแบ็กมันไปเรื่อยๆจนมันตายนั่นเองนะครับผมนะเรียกได้ว่าด่านนี้เนี่ยไม่ยากเลยนะครับผมนะในขณะที่ด่านระหว่างทางมึงยากชิบหายซึ่งนี่จะเป็นตีที่ผมใช้นั่นเองนะครับผม,มเป็นเซตคูเจแปนนะครับเพิ่มแอตแทกเอ็มนะครับผมจากนั้นก็เป็นมานิกไลออนเลเวลสามสิบบัตเตอร์ไฟแคทเลเวลสามสองไลออนแคทเลเวลสามเจ็ดซึ่งตัวนี้คุณสามารถเปลี่ยนเป็นอเวเคนบาฮุดเลเวลสามสิบได้นะครับผมนะก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยแหละ ตัวต่อมาที่สําคัญมากนะครับออโตบุสแคทนะครับเอาไว้ดูดเวฟนั่นเองนะครับสําคัญมากนะแมวรถไฟล่าง2องเลเวลสามสิบนะครับผมแล้วก็เคอร์เรียของเราเลเวลสี่สิบนั่นเองนะฮะโดยความยากของด่านนี้คือป้อมศัตรูจะมีเวฟด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราจําเป็นจะต้องมีออโตบุสแคทนะครับย้ำอีกทีนะครับเพื่อดูดเวฟออกไปนั่นเองนะครับผมโอเคเอากล่องสมบัติไปด้วยแล้วก็เอาริชแคทไปเผื่อด้วยก็ได้นะครับผมนะโอเคไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมมานะเอาจริงถ้าไม่ติดอะไรมากเนด่านนี้เป็นด่านที่ง่ายมากนะนน่่่าาาจะงยทีสุดดใบรร แมวสตอรี่ออริเจนทั้ง5้าตัวแล้วนะครับผมนะโอเคเราเดี๋ยวจะต้องปล่อยตัวออคโตพุตแคทเนี่ยมาถึงประมาณนี้นะมาตรงซาตรงนี้นะพอถึงซาตรงนี้เนะี่ยก็ปล่อยเคอร์เดียวไปนะครับผมนะโอเคอ่าแบบนี้แล้วก็ปล่อยรถไฟออกไปนะครับผมส่วนรถไฟเนี่ยจะน็อกแบตตัวซอมบี้ไปแบบนี้นะครับผนมะอ่าแล้วซอมบี้จะไปตายใกล้ๆนี้นะครับทีนี้เนี่ยก็ปล่อยตัวตีไปได้เลยนะครับผมป,ปล่อยไปได้เลยนะครับขานี้มีเอามะคุโมซิชิก็จะโผล่มาแบบนี้นะ ก็จะโดนเราน็อ c แบ็ c ด้วยดาเมจนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าหากคุณมีปืนใหญ่ที่ใช้หยุดเวลาหรืออะไรเงี้ยก็จะช่วยได้ด้วยนะครับผมนะโอเคเราต้องคอยทําแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนะซึ่งเราก็ต้องส่งตัวรัชไปแบบนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมส่งตัวออโตบ o o ไว้ขัดเวฟด้วยนะครับผมนะเอาช่วยเสริมหน่อยช่วยเสริมหน่อยเดี๋ยวได้ตีโอ้ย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 มูซชิอุ้ยเกือบเกือบ เอ้าเอามุสชีไม่ได้ตีเลยอ่าโอเคนะครับผมแล้วก็อินิกมาเลเวลเนี่ยก็จะปลดล็อกเพิ่มขึ้นเป็เลเวลสแล้วนั่นเองนะครับเราก็จะเจอแผนที่ไว้ฟาร์มของวาหอได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมมียามค k u มุสชิ่นั่นเองนะครับผมนะซึ่งอ่าตีมูแล้วก็ไม่โดนเวฟนะครับนะอัพไปเลยแล้วกันนะฮะยังไงแมวรีเจนต์ในอนาคตเราก็ได้ใช้อยู่แล้วนะนะ ่าโอเคเรียบร้อยนะครับเอาจริงคือมันเท่มากเลยนะถ้าไม่ติดว่าโดนเราบูลลี่นะอ่าโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครผมนะเดี๋ยวเราจะมาปลดล็อกลิวไลอยอนแคทด้วยเลยแล้วกันนะครับผมนะซึ่งเจ้าลิวไลอยอนเนี่ยเราจําเป็นนะครับผมนะในการเคลียร์ด่านของลิวไททันเพราะว่าลิวไททันเนี่ยแทบจะเกิดเวฟร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะในการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยแต่ว่าตัวลิวไลอยอนเนี่ยสามารถกันเวฟได้นะครับนะก็จะช่วยเราได้มากๆเลยไปเติมมาอะไรอย่างี้ได้เร็วขึ้นนะครับผมนะโอเค เคนี่เป็นตีที่ผมจะไปสู้นะครับผมนะอันนี้3ตัวนี้สำหรับคอมโบโลดคูดาวนะครับผมคาเมราแมนเลเวล47 r ีเวเลเตอร์เวล30เอาไว้แค่นบาบูดเลเวล30ราเมงแคทเลเวล44เจ n c ฉี c แคทเลเวล32ลิ m โมฮอ k เลเวล33และแคทเบอร์เกอร์เลเวล30นะครับผมโดยแมวตากโก้งเนี่ยได้อัพทะเลนส์เซอร์ไว้เต็มนะครับผมนะแล้วก็คกริติคอนเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมนะตามนี้นะ ซึ่งทาเลนคิดิคอนเนี่ยอาจจะไม่ต้องอัพก็ได้นะแต่ถ้าเลนเซอร์ไว้ต้องอัพเต็มเท่านั้นนะครับผมนะไม่งั้นเนี่ยคุณจะต้องไปลุ้นดวงว่ามันจะรอดไหมนะแต่ถ้าเกิดอัพเต็มเนี่ยคือมันรอดร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งครั้งนะครับผมนะโอเคนะครับผมปิดแค่ซีพียูนะจริงๆไม่ต้องเอามาก็ได้นะครับแล้วก็สปีดก็ไม่ต้องเอามาก็ได้เหมือนกันนะก็ความยากของด่านนี้เนี่ยคือเทียบเท่ากับมานิกไลออนเลยนะครับผมนะค่อนข้างยากนะเราเนี่ยจะต้องยื้อช่วงต้นให้ได้นะครับผมนะแล้ว ส่งพวกแมวตีแมวกันไปแบบนี้นะคุณจะสังเกตได้เลยว่าตัว,วริวลายออนเนี่ยแม่งตีเร็วมากนะครับผมนะคือระดับเดียวกันกับมานิกลายออนเลยนะเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่มีแมวตาโก้งเนี่ยจะลำบากมากครับเพราะว่าดาเมจอะไรเนี่ยมันจะไม่ทันนะครับผมในฐานนี้ตาโก้งเนี่ยก็เป็นตัวกันได้ด้วยแล้วก็เป็นตัวดาเมจที่ดีด้วยนะครับผนมะโอเคไปแล้วฮนะทีนี้เราก็คอยอัพกระเป๋าตังค์ด้วยนะครับผมนะโอเคแล้วก็กดสแปมตาโก้งมาเยอะๆเลยนะครับผม ซึ่งเหตุผลที่ต้องใช้เจียงฉีกับรามิงเนี่ยเพราะว่าต้องการเป็นตัวแทงนะครับผมนะเพราะตอนหลังเนี่ยตัวริวไลออนเนี่ยจะมาเยอะมากนะครับผมนะพอๆกับเมิร์ดเลยที่เราเจอนะครับเรียกว่ามาเยอะมากจริงๆนะโอเคนะครับกดสแปมไปเรื่อยๆนะครับผมพยายามเน้นตัวแทงของเรานะครับแล้วก็ตัวแมวตะกโก้มานะครับผมโอเคไปท้จริงๆคือไม่ต้องเลเวล47แบบผมก็ได้นะแต่อย่างน้อยคือเลเวลควรจะ40นะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย ดาเมจกับแท้งอะไรอาจจะไม่ได้ดีขนาดนี้นะครับผมนะแล้วก็การแคร์ริวไลออนใช้เนี่ยก็หมายความว่าเราจะแพ้ได้ง่ายขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคตรงนี้ผมขอญาตเล่นความเร็วนะครับผมนะเพราะว่าตัวเนี้ยมันใช้เวลาจริงๆอ่ะค่อนข้างนานนะถ้าเกิดคุณแม่เอาคูณสองมาเนี่ยก็ค่อน้างใช้เวลานานพอสมควรน,นะครับผมโอเคกดไปนะดันไปนเรื่อยเราดันได้ช้าๆแบบนี้แหละนะครับผม บอกเลยว่าถ้าเกิดป้อมแตกเนี่ยจะมาเยอะกว่านี้อีกตอนนี้เราต้องสแ็กเน้นตัวแทงแล้วก็ตัวตกระตะโกงเยอะๆนะครับผมส่วนบางูุดเอามาทำไมบางมุดเนี่ยจะมาใช้ตอนหลังเลยนะครับผมนะแต่บางมุดสำคัญมากนะครับสำคัญมากๆเลยนะถ้าเกิดคุณไม่มีนี่คือสู้ยากมากนะโอเคทีนี้เราดันกลับไปได้แล้วนะครับผมพอตีป้อมเสร็จปุ๊กเนี่ยมันจะออกมาเยอะมากนะครับผมนะอ่าแบบนี้เลยทีนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงที่ว่าเราเรียกมิชชิลแล้วก็ตัวดามเมจเนี่ยได้เยอะแค่ไหนนะครับผมนะ เราต้องยื้อได้พอสมควรเลยเรียกว่าตรงเนี้ยเป็นจุดแพหรือชนะเลยนะครับเราจะต้องยื้อตัวกองทัพตัวเนี้ยให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็เอาได้เงินมานะครับพอที่จะเรียกบามุนให้ได้นะครับผมโอเคเรียกมีชิลกันไปเรื่อยๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวคอมโบเนี่ยมันทําให้เราไม่สามารถใช้เปิดแคทติพิวได้นะแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีเนี่ยก็เรียกได้ช้านะครับผนมะโอเคเรียกไปเรื่อยๆนะครับผมพยายามทวงให้มันมาอยู่ใกล้ฐานเราให้มากที่สุดแบบนี้แล้วก็ปล่อยบาบุนไปแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมพลาดนิดน,นึงนะเพราะว่าแคทซี่ยเนี่ยมันสแปมแมวคอโมโบมาด้วยนะผมนะแล้วก็ปืนใหญ่ใช่ปืนใหญ่เนี่ยผมแนะนำว่าให้เอาสาโลหรือว่าตัวหยุดเวลามานะผมนะจะดีมากนะครับผมเพราะว่าบาบูตเราเนี่ยจะได้ไปตีมันก่อนนะครับผมนะ ซึ่งในวิดีโอนี้ผมหยิบภาพไปหยิบสโลบีม,มานะ mm. จริงๆถ้าเกิดเป็นฮันโดโบก็จะช่วยได้มากนะ mm. เพราะว่าบามุดจะเราจะได้มีโอกาสตีไปอย่างเดีผมโอเคบามุดก็จะค่อยๆตีไปได้แบบนี้นะซึ่งจุดนี้เนี่ยถ้ามีชิลเราน้อยเนี่ยเราแพ้ได้เลยนะครับผมนะเ mm. พราะนั้นเลยเนี่ยสแปมมิดชิลไปนะผมหรือว่าจะเปิดออโต้แบบผมก็ได้นะโอเคกดไปได้เรื่อยนะครับผมมีเท่าไหร่กดไปนะแฮมกดเองด้วยนะเพราะไม่งั้นเนี่ย บางทีแคททีียูมันจะพยายามเรียกตัวแมวที่แพงที่สุดก่อนนะครับผมนะโอเคได้นะตอนนี้ค่อยๆโตกลับไปได้แล้วนะครับเพราะบาฮุเราโดนกองทัพของมิชิวกันไว้อยู่นะฮะเรีว่าสตรองมากหจริงนะครับโอเค,อเคได้แนละ้วค่อยๆดันกลับไปแล้วนะครับผมตอนนี้ไปครับนะเร่งความเร็วเลยนะครับ ซึงใช้วิธีนี้เนี่ยบางครั้งบามุตอาจจะโดนลูกหลงแล้วก็ตายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดบามุสสามารถเคลียรกองใหญ่ตอนแรกไปได้เนี่ยก็โอกาสชนะเรียกว่าเยอะมากนะครับผมนะโอเคทีนี้ก็น่าจะชนะแล้วนะครับผมนะถึงบามุตจะตายก็เถิดนะครับผมโอเคสโลไปนะก็อาจจะดันกลับไปได้ช้าหน่อยนะเพราะว่าบามุตตายนะแต่ว่าเรียกว่าตอนนี้เนี่ยก็ชัยชนะเป็นของเราแล้วแน่นอนนะครับโอเคบามุตมาเออไปครับผมยบร้อยชนะแน่นอนนะครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเย็นประวุธเออโอเคครับสวยมากสวยมากเหตนอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวริวไลออนเนี่ยดามเมจไม่ได้แรงมากนะครับผมนะโอเคตีเข้าไปเออไปครับดันกลับไม่ได้แล้วนะโอเคแค่นี้ชนะแล้วแน่นอนนะครับผมโอเคดามเมจไรเรามีเยอะแล้วนะแล้วก็ตัวริวไลออนเนี่ยก็มาน้อยลงมากแล้วนะครับผมนะสโลไปเออเนี่ยครับ ถ้าเป็นสโลหรือฟีดเนี่ยก็จะเห็นผลเหมือนกันนะครับผมนะใช้ได้เหมือนกันนะอ่าโอเคหนีฐานแล้วครับและเรียบร้อยปลดล็อกลิวคาวทูฟอร์มอ่าโอเคแล้วเราก็ได้มาแล้วนะครับอีโวครับกลายเป็นลิวไลออนแคทนั่นเองนะครับผมนะซึ่งสิ่งที่เพิ่มมาคือการเวฟนั่นเองนะครับบอกเลยว่าเราจำเป็นมันมากนะครับในการเคลียร์ด่านไทนี่ฟีหรือว่าลิวไททันอเวเกนนั่นเองนะ,นะโอเค คลิปนี้โจเดินเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์สบคับสครต์ด้นลอดคอยเดวิวด,ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวันนี้ไปแล้วครับผม